อ๋อแสดงว่าไส้เส้ยนี่ต้องเอาออกมาก่อนให้มันเป็นท้องว่าง
เพื่อนสำนักต้มโอแล้วนะ
เพราะว่าบางทีเศษอาหารมันเป็นก้างมันอะไรนั่น
ถึงไส้แล้วเหรอ
แล้วโกยไปเป็น ข้อหามยามเพลินมา
ใช่
สิ่งของอะไรที่มันแหลมๆมันที่มันได้เป็นแผลได้
มี
ก็พอได้อย่าเพิ่งโกยให้ได้บ้าง
ไอ้ เมื่อก่อนผมอยู่ขายวิ่งนะ
ครับ
หืม
มีหมอนวดหมอตำแยนั่นแหละ
ก็จับดูที่ใครอ่ะ
หน้าไฟฟ้านะ หมอตำแย
ครับ
มีคนหนึ่ง เขาไปนวดเขาเนี่ยเขาไอ้นั้นให้
ๆนี่แต่ชนไม่มาเลย
คุยทองให้อะไรให้
ชน จะถามว่ามันรถ6,000จริงเปล่า
หลับแล้วอ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ ปลุกได้
ใช่ อะไรมาไงเนี่ย เขาบอกจะมา6 โมงไง
หลวงพ่อเนี่ย
อืม
เสียงยังจำได้อยู่เนี่ย
แล้วจะมารถอะไร
เกี่ยวโดนซ้อมแล้ว
<coughs> รถยนต์มา
เอาว่าพ่อว่าจะมา6 โมงเย็นนี่
เอากัน
เตรียมจะโดนซ้อมแล้วนึกว่าจะชนเลย
ฮะเอา เอา
ชนไปเดี๋ยว
ข้าวสารมาให้
โอ้โห
อย่างนี้เรา
โยมก็ ถวายข้าวสารมา พอสมควรก็ต้อง แบ่งบ่าย
อืม แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ในรถสิทำไง
เดี๋ยวทะเลไง
ทะเลอยู่ไงเอาดีเลยเรียกเลย
เขาเชื่อมไอ้ตรงก๊อกอ่างมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร พี่เจเล่ แกทำอะไรอ่ะ มีเขาคนอยากพบตัวเข้าไปเลยพ่อเข้าไปเลย พ่อมีมนต์เข้าไปเลย
กำลังถ่ายคลิปอ่ะนี่
อ๋อ
เอาเรียกมาเลย ยกเลยว่างั้น เล่
เลยมานี่เลยหลวงพ่อมา
หลวงพ่อมาหา
เอ้ย กินข้าวหรือทำอะไรยกข้าวสารสัก กระสอบปาน
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มาแล้วมาแล้ว
ว่าถ้าน้องหม่อนมาแล้วจะยอมไปยก
อะไรอยู่นี่
ยังไม่ได้เคลียร์กัน
ป้ายปูนมัน
มันยังไม่ลืมอีกนะ
เออ
เปลี่ยนเป็นอีกคนนึงได้ไหมอีกคนนึงเนี่ย
ใคร
อืม
ผมนึกชื่อไม่ออก
นึกก็นึกหน้าไม่ออก
นึกหน้าไม่ออกด้วยเนี่ย
โอ้โห
น้องสาวอาจารย์เจ
เล่
ไม่อ๋อไม่ใช่ดิ
ยกข้าวสารสักถุงฮะ
เจ็บนะ
เออ
ไปรับหน่อย
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
พอดีไปเทศมาโยมเขาถวายมาพอสมควรก็เลยต้อง
ไหน ฮะ
เอาไปงานศพ
หลวงพ่อ
ฮะ
ใน
ไหนไหนจะเล่นของสูงทั้งทีก็ไหนไหนก็จะเจ็บตัวแล้วก็ให้มันเจ็บให้คุ้มไง
แล้วไอ้ที่ประเทศที่งานศพนั่นพระอาจารย์เจไม่ได้ไปไง
น้องอะไรวะนึกไม่ออก
ไม่ได้ไป
อ๋ออาจารย์อนุวัฒน์ก็แม่พระอาจารย์เราก็ดีนะจะเคลียร์เราแม่สุดยอด
พานุวัฒน์ เคลียร์ ไม่
ฟังดูคืนนึง
ไอ้อึ๊บนี่เป็นไงน่ะ จะปิดยัง พอสมควรเนาะ สมนึกเป็นไงน่ะ เดี๋ยว หัก
เราโฟโต้
อะไรอ่ะ
อืม
วัดใหม่วิจิตร
โอ้โห ผมใหญ่ไง
มัน ถุงอย่า หอมมะลิอ่ะ
ว่า
มันจะมีปนกัน
ไหนหอมไหม
พ่อ
ลองดูดิครับ
หลวงพ่อ
ครับ
ข้าวสารมีแล้วขาดปลากระป๋อง
โอ้โห เขาถวายก็แบ่งปันกันไป
โอ้หอมเนี่ยพ่อ
เพราะยังไม่ขึ้นเขาไงมันเป็นข้าวใหม่
หอมหอม หอมหอม
มีลาย
<coughs>
มีลายขาดปลา
เป็นไงน่ะ
เป็นตัวดี
กระป๋อง
ดีมากขอให้ โอ้โหผู้ให้และผู้รับขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะอย่าทุกข์อย่ายากอย่าอดลำบาก
ไว้ นั่นแหละ นั่นแหละ
อย่าลำบากอย่ายากอย่าจนสาธุสาธุ
อวยพรให้ เจ้าของข้าวสารเนาะ
ครับ
เราพระ
มาจากไหนเนี่ยหลวงพ่อ
มัน3 จังหวัดนะบุรีรัมย์
โอ้โหที่ไหนก็ช่างขอให้
โคราช มหาสารคาม
ลูกหลานตาบอดก็ไม่มีอะไรจะให้อะเนาะ
เอ้า
ขอให้ปราศจากโควิด
พอ
ให้ปราศจากโรคภัยทุกๆอย่าง ขอให้ร่ำให้รวยกันตลอดปีใหม่นี้เถิดสาธุ
หมอนพอแล้วใช่ไหม
หมอนก็หยุดไว้ก่อนเอาไปแบ่งคนอื่นไปก่อน
เนาะอีกไหมหยุดก่อนเนาะ ให้คนอื่นบ้างเนาะ
ครับ
เอาจะได้กะว่าจะไปหมออนามัยมั่ง
ได้ครับได้ครับ
แบ่งปันไปเนาะ
ดีครับดีครับ
เผื่อนายกเจ็บป่วยจะได้ไปให้หมอเขา แทงตูดนะ
ก็ไปถอนฟันมา2 ที่แล้ว
เหลือ
ก็นานมาแล้วตั้งแต่ปีกาย ก็ไม่มีอะไรก็ผ่านพ้นไปด้วยดี
ได้ ได้
ความดันไม่มี
มันมีน้ำอีกนะเห็นเจเลเขาติดก็อยากจะเอาน้ำลงสัก
ความ
5-6 แพ็คก็ดี
ที่เนี่ยเหรอ
ในรถนะ
อ๋อ
เพ
ข้าวหอมมะลิ
ราะเรายังไม่ขึ้นเขาไงเผื่อ
ได้ได้ได้เผื่อญาติโยมมาก็ได้กินได้เนาะ
หมอเดียวได้ไหมน่ะ
หมอเดี๋ยวนวดอยู่ไหม
ไม่ได้นวดแล้ว
ไปหิ้วน้ำไปเอาน้ำมาสัก 4-5 แพ็คที่รถอ่ะ
4-5 แพ็คหลังรถเนาะ
ครับครับครับ โอ้ดีดีดี
นั่นแหละใช้มันยืดเส้นยืดสายมั้งวัดเนาะเดียวเนาะ ไว้กินกัน
ข้าวหอมมะลิก็มีแล้ว ขาดหมูอีกสัก2 โลเนาะ ต้มข้าวต้ม
กี่อันเลยพ่อ
เดี๋ยวมันได้หลายแพ็คเดี๋ยวขยับมางี้เลยท้ายรถเลยตรงมา
ไม่เป็นไรครับ
<coughs> มาได้เนาะ
ได้
ขวานิดนึงเลาะรถมาเลย
ครับ
ขวาอีกนิดนึงนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยๆมาเปิดท้ายนี่ มันจะมีระวังมือนะ
ครับ
เดี๋ยวกำลังจะเปิดท้ายเอาเลาะมา
ฮะ อย่างนี้อาจารย์ไอ้พ่อ มันก็กี่อันเดียว
เอาออกมาฮะ
เอานี่ใช่ไหมเนี่ย
เอานี่แหละ
โอ้ใส่หลังคาอย่างดีเลย
เอาไปแคป
อาจารย์จะยกครับ
เอา
มามา
ยกไปเหรอ
สองอัน
มามา
ได้แล้ว เก็บ
มาเองเองอันนึงพอ
เก็บไว้ก็ไม่ได้กุศลเนาะ
ครับ เดินมาเดินมา ได้โอเค
ได้ไหมแล้ว อีกสักรอบได้ไหมนะหมอน่ะหมอเดียวอ่ะ
ได้ครับ
ได้เนาะ แหม
พอเดินไปแล้ว
ฮะ
เดินไม่ได้ไม่เป็นไร
เดินได้เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยเดี๋ยวไอ้สักรอบ นี่ มันยังไม่ขึ้นเขาอีกนานเดี๋ยวมันจะเสีย เอาละมั้งเนาะบอกไม่ต้องบอกหมอเดียวไม่ต้องมาแล้วมั้ง
มีคนนี้เลย
อืม ก็ลำบากหมอเดียวเนี่ย เออ
เอาอันนี้น้ำหวานนะ
น้ำหวานน้ำหวาน
โอ้โห
แบ่งปันกันไปเนาะนายกเนาะ
2 2 4 12
เออ
ผมหวานอยู่แล้วทำไง
32
อันนี้น้
เออหรือหมอเดียวจะอีกสักรอบดีน้ำอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปนู่นมั่งนี่มั่งแบ่งกันไปได้หลายเที่ยว
เออ ก็มันเจอโควิดก็เลยยังไม่ขึ้นเขา
ใช่
โอ้โหเขียนรถกัน
ก็กำลังฟังหลวงพ่ออยู่นึกถึงอยู่มาเช้านี้
เออ อืม
ก็เปิดไอ้คลิปฟังดูพิเทศแจง
อืม
กระดูกนะ
แจงกระดูก
รู้อีกแล้ว
นั่นแม่
พอจะรู้มั่งหน่อยๆยังไม่เก่งหลวงพ่อค่อยๆต่อต้านไปนะ
แล้วแหล่ได้ยังนะ
ไม่ใช่ มาฟัง
ำหลวงพ่อถ้าพี่ชะลอแหล่แหล่นะหลวงพ่อทำใจเลยนะ
อืม เออ
ก็
แหม่
จะมีเรื่องจะปรึกษาหารือดิ
ได้แล้ว นวดไปก่อนก็ได้นายก
เดี๋ยวกลับมาไหมเนี่ย
เอาตอนไหนดี
ตอนเย็นๆค่ำๆนิดๆอ่ะ
กี่โมงน่ะ
สัก6 โมง
ได้ได้
เนาะ
อ่ะ
มีเรื่องปรึกษาหารือนิดนึง
เอาเดี๋ยว6 โมงมา
ครับ
แล้ว
แล้วหมอออฟไปไงเนี่ย
สาธุหมอออกไปต้องกักตัว14 วันหลวงพ่อ
ไปอยู่ไหนนะ
เพราะว่าดื้อรั้นฝืนธรรมชาติไปอยู่สนามชายเขตด้วยน่ะ
มันไปเชิงเสาไปฉะเชิงเทรา
ห้ามบอกยังไม่ให้ไปก็ไม่เชื่อ
เหรอ
ครับ
อ้าว
สนามชัย
ตอนแรกมันก็ตั้งเขตไปตะพานหินยังไงเพ่นไปนู่นก็ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผม
นวดก่อน
ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเย็น
อ้าว ว่ากัน
ครับสาธุ
เออได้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 
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนเลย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 ขออยู่ไปตาม
หลวงพ่อมาคนเดียว
คนเดียว
19นะหลวงพ่อนะสาธุ
อ่า อ่ะ ไปนวดก่อนนวดก่อน
นวดบางก่อน
เออ
ตรงนี้จ้ะ
เออเออ
ไอ้นิ้วไม่ธรรมดานะมึง
อืม
เตะคอหลุดเลย
ไหนไหนจะตาย ไหนไหนจะตายแล้วก็ขอให้ตายอย่างสมศักดิ์ศรี
เหรอ เดี๋ยวจะบอกดาบอิ่มอ่ะ เดี๋ยวให้ผีดาบอิ่มหักคอเนี่ย
คนเรานี่จะตายนี่ก็ต้องตายให้สมศักดิ์ศรี
อืม
ตายก็วันนี้แหละมึงนะ
อืมนี่ไม่ต้องเปิดไฟใช่ไหมนายก
ครับครับ
รู้จุดใช่ไหมน่ะ
ครับ
รู้จุดรู้จุด
แม่
คุณพ่อ
ฮะ
หรือว่าไงครับ
เกิดคุยก็ดาบอิ่มเลย
ไม่ใช่ดาบอิ่มผมจำผิด
ใคร ใครนะ
พอตามชื่ออะไรแต่ยิ้มไง พอตามไงพ่อ
โพด
ครับ
พ่อตาชื่ออะไรนะ
พอตามมึงอ่ะ
ประหยัดประหยัด
ตาหยัดตาหยัดตาหยัด
พ่อตาชื่อตาหยัดไม่ใช่
หยัดก็รู้จักมั้ง
หยัดดับหยัดหมดหยัด
โอ้ไม่ถึงไม่ต้องเห็นหน้าเลยตรงเนี้ย
ตายแล้ว
เหรอ
ตายไปมันคือตาย
ตายไปแล้ว
หักคอ หักคอเขาไง
ใช่
จับเขาฟาดอ่างน้ำ
ตายไปแล้ว
น้ำน้อย
อืม อืม เดี๋ยวจะต้องดูมาให้นายกกาแฟ
โอ้ไม่ต้อง
ที่ลูกศิษย์หมดเลยกาแฟ คนละถุงสองถุงที่เขาถวายอ่ะ
โอ้ใช่
นี่นะ แม่ไม่ติด หาฉันได้ง่ายๆนะนายกชงให้เองเนี่ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวก็ไปตอนเช้า
รับรองหาที่ลงไม่ได้แน่
เอ๊ะทำไมเค็มยังไงวะ
โอ้ย มันแก้ปวดเปล่าๆพ่อเดี๋ยวมาใช้
นายก กาแฟทำไมเค็มอ่ะ
ก็ ไม่เค็มไม่เค็ม
ไม่เค็มเหรอ
ไม่เค็มครับ อันนี้ยิ่งยงยิ่งยง
โอ้ยิ่งยงนะ
เอาเถอะหาที่ลงแล้วคืนนี้
เฮ้ยวันนี้ได้กล้วยก็นั่งเล็ด น้ำกลัวคอ ข้าวสาร ได้กินข้าวใหม่แล้วไม่เสียแรงแล้วเนาะ
จะตายก็ไม่เป็นไรหรอก
จะตายไม่
วันนี้เอ้ยถ้าพระไม่คึกใครจะคึก
ก็เวลาไปเทศก็บอกเขาอยู่โยม มานี่ไม่อะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้ฉันข้าวใหม่เลย
ไอ้พวกมันจะไม่ได้กินแล้วก็ใหม่ ปากไม่ดีเลยสงสัย
ข้าวก็ยังพอคุยมีเนี่ยข้าวเขาก็เอามาให้แล้วแต่อีปลากระป๋อง
พอ แม่ เอาหมอนมาฝาก วันนี้ไป เทศอีสานนะได้หมอนมาฝาก ช่างกลึง นะแบ่งปันกันไปได้หลายลูก สาธุยุมั่นขวัญยืนเนอะโชคดีปีใหม่ เอาหมอนไปไว้หนุนได้มีความสุข หนุนงานหนุนทรัพย์ ได้มาจาก บุรีรัมย์แล้วก็มหาสารคาม จะมาตั้งหลายวันแล้วได้หมอนมาไงก็เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวจะมาฝากช่างสัก2 ใบ แล้วเดี๋ยวจะไปอู่เปิล ไปให้อู่เปิลแล้วก็เจ้ากร เวลาเทศเขาก็ถวายมาไงถวายแล้วก็แบ่งบาย